สวัสดีครับ ผมตาวุฒิเหลืองสมบูรณ์ ปัจจุบันเป็น CEO ของ Jitta นะครับ และนี่คือ INNOwisdom by NIA ครับ Jitta เนี่ยหมายถึงความรอบรู้ความเอาใจใส่ในสิ่งที่ทำนะครับ แล้วเราก็เห็นว่าในโลกของการลงทุนเนี่ยคนส่วนมากคิดว่าการลงทุนมันง่าย แต่ไม่มีใครที่คิดจะศึกษาหรือว่าจริงจังกับการลงทุนไม่ได้เอาใจใส่ เราก็เลยเอาชื่อ Jitta ตรงนี้มา ย้ำเตือนนักลงทุนเสมอว่าการลงทุนมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับมันคือเรื่องจริงจังมันจะต้องคอยแบบศึกษาเรียนรู้หมั่นพัฒนาตัวเองสม่ำเสมอกว่าที่จะประสบความสำเร็จได้ มันเป็นชื่อที่เหมาะเจาะมากๆ ก็เลยเป็นที่มาของชื่อ Jitta ของเราครับ Jitta เนี่ยเราเป็น Wealth Tech Startup เราถูกตั้งขึ้นมาด้วย mission ที่เราอยากจะนำเทคโนโลยีนะครับมาช่วยเหลือผู้คนให้สามารถลงทุนได้ผลตอบแทนดีขึ้น เมื่อลงทุนแล้วเนี่ยเขาบอกว่า 90% ของคนที่ลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยมักจะจบด้วยการสูญเสียเงิน มันก็เป็น pain point หรือเป็นช่องว่างที่ทำให้เราสร้าง Jitta ขึ้นมา เราเริ่มด้วยความอยากช่วยเหลือคนนะครับเราก็เคยทำธุรกิจมาแล้ว แล้วก็เคยลงทุนมาก่อน ประสบความสำเร็จหรือมีชีวิตที่ดีแล้ว แต่คนทั่วไปเนี่ยเขาอาจจะยังไม่รู้เรื่องนี้ เราเห็นเพื่อนเราแต่ละคนเนี่ยที่ทำงานบริษัทดีๆเก่งๆ บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเขาก็ไม่มีความรู้เรื่องหุ้นเลย เขาต้องมาขอความรู้จากเรา ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราเอาความรู้ที่เรามีเนี่ยมาบวกกับเทคโนโลยียังไงได้บ้าง แล้วทำตรงเนี้ยให้เข้าถึงคนจำนวนมากๆได้จุดตั้งต้นตอนแรกก็คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีเว็บไซต์หรือไม่มีที่ใดเลยที่มันมาบอกได้ว่าหุ้นตัวไหนคือธุรกิจที่ดี เพราะว่าถ้าเราไปดูแบบสินค้าอื่นๆ บางทีเราจะเห็นเอ้ยมีรีวิวร้านอาหารถูกไหมรีวิวไวน์นู่นนี่นั่น ทุกอย่างมันจะมีการจัดอันดับจัด benchmark แต่พอหุ้นเนี่ยมันจะไม่มีใครที่แบบทำให้มันจัดอันดับได้ง่ายแล้วทำหุ้นทั้งโลก เรามีความรู้ตรงนี้อยู่ แล้วถ้าเราตายไปแล้วมันตายไปกับเราเนี่ยมันน่าเสียดายว่าเราวิเคราะห์หุ้นเป็นเรานู่นนี่นั่นอ่านงบเป็น เพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไหมถ้าเราเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาอยู่บนโลกออนไลน์แล้วให้คนบนโลกทั้งหมด access ได้ เรามีบริการอยู่ 2 อันด้วยกันนะครับ ก็คือตัว Jitta Stock Analysis อันนี้ก็ถือว่าพลิกวงการระดับหนึ่งนะครับ เพราะสมัยก่อนเนี่ยการที่เราจะวิเคราะห์หุ้นซื้อขายหุ้นเนี่ยกว่าจะวิเคราะห์หุ้นได้ตัวหนึ่งแล้วลงทุนเนี่ยบางทีใช้เวลาเป็นวันเป็นสัปดาห์เป็นเดือนเลย แต่ Jitta เนี่ยเราก็เอาเทคโนโลยีนะครับไปรวบรวมงบการเงินของหุ้นทั่วโลกมาให้ แล้วก็มาวิเคราะห์ให้เลยเป็นมาตรฐานว่าคุณภาพต้องดูยังไง ราคาที่เหมาะสมของแต่ละหุ้นต้องเป็นเท่าไหร่ แล้วก็มาจัดอันดับหุ้นที่น่าลงทุนให้เราสามารถดูและวิเคราะห์ทุกอย่างได้รับรู้เรื่องราวทุกอย่างภายในเวลาไม่กี่วินาทีนะครับ อันนี้ก็ว่าพลิกโฉมโลกไปเลย แล้วก็เป็นเว็บที่เดียวในโลกที่มีการเอาข้อมูลงบการเงิน แล้วก็มาวิเคราะห์มากสุดในโลกแล้วนะครับ ปัจจุบันเรามีอยู่ 26 ประเทศแล้ว เพื่อให้นักลงทุนทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้ามาใช้บริการของเราได้นะครับ ส่วนบริการที่2นะครับก็คือตัว Jitta Wealth บริการนี้จะมาช่วยเสริมสำหรับคนที่ชื่นชอบการลงทุนแบบ VI นะครับอยากสร้างความมั่งคั่ง แต่ไม่ต้องการวิเคราะห์หุ้นไม่ต้องการลงทุนด้วยตัวเองเลย Jitta Wealth ก็จะเป็นบริการที่อยู่ในรูปแบบกองทุนส่วนบุคคล ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถมาเปิดบัญชีฝากเงินเข้ามา แล้วก็เลือกกลยุทธ์ที่ Jitta Wealth มีให้ แล้วหลังจากนั้น Jitta Wealth จะเป็นคนบริหารจัดการเงินทั้งหมดด้วย AI อัลกอริทึมนักลงทุนเพียงแค่อะไรครับ ค่อยๆ เพิ่มเงินลงทุนเข้ามา แล้วก็มองพอร์ตตัวเองเติบโตผ่าวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆ ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่มาพลิกวงการ Wealth Industry หรือว่าการลงทุนในบ้านเรามากๆ เพราะอย่างสมัยก่อนที่จะมี Jitta Wealth เนี่ยขั้นต่ำในการลงทุนกองทุนส่วนบุคคลเนี่ยอาจจะอยู่ที่แบบหลัก 10 ล้าน 20 ล้านเลยนะครับถ้ากองทุนเยอะๆเนี่ยมันบริหารจัดการลำบากมาก เราก็เอาเทคโนโลยีมาช่วย แล้วก็คิดใหม่ตั้งแต่แรกว่าเอ้ยเราจะทำไงให้เปิดพอร์ตได้เยอะที่สุด ดูแลพอร์ตให้ดีที่สุดนะครับด้วยเทคโนโลยีเราเริ่มต้นลงทุนเนี่ยสามารถลดจาก 10 ล้านมาเหลือ 100,000 บาทได้นะครับและอนาคตก็น่าจะพยายามลดลงให้ต่ำกว่านี้เพื่อให้เข้าถึงคนจำนวนมากได้ แรก ๆ ก็ไปทำที่ซิลิคอนวัลเลย์เลยนะครับ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราจะทำ Product อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เราไปอยู่ต้นเทรนด์ดีกว่า เราสามารถไปรับ user feedback ที่เป็นต้นเทรนด์ได้เลยว่าเขาเห็น Product เราเป็นยังไง เขาต้องการให้ปรับปรุงแบบไหน แล้วถ้าคนที่อเมริกาชอบนะครับ สมมติที่ซิลิคอนวัลเลย์ชอบเนี่ย มันเป็นไปได้ว่าส่วนอื่น ๆ บนโลกก็จะชอบ ไปลองผิดลองถูกเยอะๆน้ำตาไหลก็เยอะนะครับทำ Product ไปเนี่ยโดนเขาว่าว่ามันไม่มีใครใช้หรอกนะครับ แต่เราก็รู้สึกว่าเออเสียง feedback เนี่ยแหละ มันเป็นตัวขับดันเรา ค่อยๆ ปรับปรุงทีละเวอร์ชันเวอร์ชันมาเรื่อยๆ จนถึงจุดที่ค่อนข้าง solid แล้วก็มีผู้ใช้งานเติบโตขึ้นนะครับ roll up แล้วก็มี stickiness คือเวลาที่เราไปดูเราเห็นชัดเจนเลยว่าเฮ้ยเวลาเราเอา Jitta เนี่ยไปให้คนใหม่ๆ ลองใช้งานเนี่ยกลับมาตอนกลางคืนเราเห็นเลยว่าเขานั่ง search หุ้นบน Jitta คือถ้าใครที่ทำสตาร์ทอัพหรือทำ Product มาแล้วเนี่ยให้คนลองใช้แล้วเขาเงียบกริบเลยเนี่ยแสดงว่าเฮ้ยมันไม่ฟิตแล้วแหละ เราก็ดูตัวเลขของคน retention นะครับว่าเฮ้ยสมมติเราไปแนะนำสัปดาห์นี้100 คน มีคนใช้ซ้ำในสัปดาห์ต่อมา 5-60 คน อีกสัปดาห์ต่อมาก็ 5-60 คน แสดงว่าอันเนี้ยมันเริ่มมี potential แล้วทำช่วงแรกเนี่ยแทบไม่เคยเห็นรายได้เลยนะครับจ่ายอย่างเดียวจ่ายอย่างเดียวอ่ะแต่พอถึงจุดหนึ่งที่คนเชื่อมั่นในตัวเราเงินลงทุนเติบโตแล้วเราบริหารให้คนกำไรมีการบอกปากต่อปากเนี่ยพอเงินมันบริหารมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็ถึงจุดคุ้มทุน เราก็สามารถที่จะ break even แล้วก็กลับมาทำกำไรได้ สิ่งที่เป็นหลักอย่างหนึ่งก็คือเราทำเพื่อ user นี่คือสิ่งที่ถูกต้อง จริง ๆ บทเรียนมันก็เยอะมากๆนะครับ แต่ว่าบทเรียนแรกที่ผมว่าสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือเวลาทำสตาร์ทอัพจริงๆอ่ะเราต้องพยายามไม่ยึดติดกับความคิดเรา เราต้องฟังเสียง user เป็นหลัก เพราะ Jitta เวอร์ชันแรกๆเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันที่แบบสร้างใช้เวลานานมากกับทีมงานนะครับเป็นปีเลยนะครับ แต่สร้างมาไม่มีคนใช้เลย เพราะตอนนั้นเนี่ยทีมงานคิดเองเออเองกันว่าเออมันต้องมีฟีเจอร์นั้นฟีเจอร์นี้ถูกไหมครับแต่พอเอาไปให้คนใช้จริงๆเขาบอกว่าอะไรครับเขาไม่ต้องการรู้อะไรเลยนะไอ้พวกนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาอยากรู้แค่ว่าซื้อหุ้นอะไรราคาเท่าไหร่แล้วก็มีงบการเงินพอ เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของการหารายได้แล้ว เพราะตอนแรก Jitta เวอร์ชันแรกเราก็แบบอุดมการณ์หนักแน่นถูกไหมเฮ้ยเจ๋งยังไม่ต้องหาตังค์นะครับ พอมันเริ่มโตขึ้นมากๆ ทีมงานเยอะขึ้นเนี่ยในฐานะของ CEO Founder เนี่ยเราก็ต้องมานั่งคุยกันตลอดนะครับ เอ๊ะแล้วเราจะหาตังค์ยังไงนะครับ คือVC หรืออะไรก็ยังมีเงินอยู่ แต่ว่าเรามองว่ามันไม่ sustainable หรอก การที่เราได้ funding มาแล้วเราขยายต่อแบบไม่รู้จุดจบอะไรเงี้ย เพราะนั้นเราจะต้องเปลี่ยน Product ที่มีความหลงไหลใน Product ที่มีของ User เราเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้มันสร้างรายได้ได้ เพราะนั้นต้องพยายามหา business model ที่ใช่เป็น happy customer win win หมายความว่า user ยินดีที่จะจ่ายเงินให้เรา ทุกครั้งที่เขาจ่ายเงินให้เรามีความสุข มันก็จะเป็น relationship แล้วก็เป็น win win ที่ดีมากๆครับ ปัจจุบัน Jitta กับ Jitta Wealth ก็ยังอยู่ในช่วงของการเดินทางพิสูจน์ตัวเองไปเรื่อยๆ เพราะเรื่องของการลงทุนเนี่ยจริง ๆ 5 ปี 10 ปียังถือว่าน้อยไปด้วยซ้ำนะครับ ถ้ามองในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราก็ยังมุ่งเน้นอยู่กับการลงทุนอยู่ยังเป็น Wealth Tech อยู่นะครับ เพราะเรามองว่าตลาดเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ และปัจจุบันเรายังมีคนจำนวนอีกมากมายเลยที่ยังไม่สามารถลงทุนได้ติดเรื่องของเงินลงทุนขั้นต่ำแบบนี้เพราะนั้นในช่วงถัดๆไปเราจะพยายามหาวิธีต่างๆนะครับใช้เทคโนโลยีมาช่วยคุยกับ partner ต่างๆ เพื่อลดเงินลงทุนขั้นต่ำลงมาเหลือสักหลักหมื่นให้ได้ ซึ่งก็จะทำให้เราสามารถเข้าถึงคนจำนวนมากช่วยเหลือคนจำนวนมากได้อีกนะครับก็จะตอบโจทย์ตรงนี้นะครับผมเชื่อว่า mission เรายังเหมือนเดิม better return simple method ลงทุนได้ผลตอบแทนดีขึ้นด้วยวิธีที่ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นก้าวถัดไปของเราครับ ผมเชื่อว่าสตาร์ทอัพที่จะไปได้ไกลๆจริงๆเนี่ย founder ก็ควรจะเริ่มต้นจากความอยากแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่าง ถ้า founder เริ่มต้นด้วยการที่อยากมีชื่อเสียงอยากได้ตังค์อยากรวยเนี่ยสตาร์ทอัพไม่ตอบโจทย์นะครับ เพราะคุณทำไปหลายปีอาจจะยังไม่เห็นอะไรเลยก็ได้ แล้วคุณอาจจะล้มเลิกไม่ได้สิ่งนั้นสักที แต่ว่าถ้าคุณโฟกัสที่ปัญหานะครับอะไรที่คุณเห็นแล้วว่าเอ้ยคนใกล้ตัวมีปัญหานู่นนี่นั่นหรือตัวคุณเองมีปัญหาแบบเนี้ยแล้วก็พยายามจะแก้ปัญหานั้นด้วยจิตใจที่ดีตั้งใจช่วยเหลือคนจริงๆสตาร์ทอัพมันก็จะค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆเองโฟกัสที่ปัญหาโฟกัสที่ user โฟกัสที่การอยากช่วยเหลือคน แล้วสิ่งดีๆ อย่างอื่นมันจะตามมาเอง จะไปคิดเยอะก็คือลงมือทำเมื่อไหร่ที่ลงมือทำเนี่ยมันจะมีโมเมนตัมแล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆเองโฟกัสทีละ step ปัญหาจะมีกี่ร้อยพันอย่างก็ตาม ตีให้ออกว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุด อย่างหนึ่งที่สตาร์ทอัพต้องมี skill ด้วยก็คือ manage cash flow ให้ดีนะครับ บางทีเราอาจจะแก้ปัญหาที่ดีอยู่ก็ได้ แต่ว่าถ้าเงินหมดก่อนเนี่ยก็จะอันตราย เพราะนั้นเราก็จะต้องคำนวณให้ดีว่าเราจะแก้ปัญหาเงินพอใช้อยู่เท่าไหร่จะใช้เงินยังไง จะสร้างทีมยังไงเอาเงินไป allocate ตรงไหนก่อนให้เหมาะสม ไม่งั้นเราอาจจะจากไปก่อนที่เราจะแก้ปัญหาที่มันใหญ่ ๆ ได้ก็ได้นะครับ